ตลอนกู้โลก ต่อไป
มาดูกันนะคะช่วงเทศกาลปีใหม่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาคาดการณ์ว่าในช่วงระหว่างตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมนะไปจนถึง 1 มกราคมปีหน้าปี 67 เนี่ยนะคะรวมทั้งหมด 11 วันจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเที่ยวไทยเป็นจำนวน 1,180,000 คนนะคะ
โอ้โฮ
ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยต้องบอกเลยว่าคึกคักมากซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากถ้าหากว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขาสนใจท่องเที่ยวกันแบบรักโลกด้วยเที่ยวแบบยั่งยืนนะ
อืม เนาะ ครับ
ตลอนกู้โลกก็เลยมีไอเดียการท่องเที่ยวเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมมาฝากด้วยนะคะ
โอ้ เออ
หนึ่งเลยง่ายๆเลือกการท่องเที่ยวที่ไม่ใช้พลังงานหรือเชื้อเพลิงอย่างเช่นแบบนี้การไปพายเรือ
อืม เออ
คายักนะนักท่องเที่ยวชอบล่องแพ
เออ ดี
ปั่นจักรยานชมวิวหรือไฮกิ้งเดินป่าปีนเขา
อา
ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นการท่องเที่ยวแบบ adventure ที่ไม่ปล่อยมลพิษแล้วคุณได้ออกกำลังกายด้วยเนี่ยพายเรือคายักแบบนี้เห็นไหมอันนี้
ก็ดี
SUP board เห็นไหม
ครับ
คือเดี๋ยวนี้มันมีการท่องเที่ยวหลากหลายให้เราเลือกแล้วได้สุขภาพด้วยข้อ2ง่ายกว่านั้นก็คืองดรับถุงพลาสติกในการซื้อของก็คือคุณไปเที่ยวในยุคใหม่แบบนี้
อา
พกถุงผ้าไปด้วยถุงผ้ามันไม่หนักใช่ไหมมันพับใส่กระเป๋าไปได้ด้วย
บอกเลย คุณพกถุงผ้าไปแบบเนี้ยคุณจะเท่มาก
ใช่แล้วก็สามารถลดปริมาณการสร้างขยะพลาสติกได้
ครับ
และที่สำคัญกว่านั้นพกแก้วน้ำประจำตัวสิคะ
เอ อๆๆๆดี
จะได้เวลาซื้อปั๊บใส่แก้วเราแก้วส่วนตัวแล้วเรารู้สึกสะอาดปลอดภัยด้วยแล้วก็ลดโลกร้อนลดการสร้างขยะด้วยข้อ3ค่ะเที่ยววิถีชุมชนก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบชุมชนน่ะคือชุมชนต่างๆเขาก็จะมีการท่องเที่ยวที่มันเป็นประโยชน์เนาะ
เนาะ เนาะ อืม อ๋อนี่ไง ใช่
และก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชาวบ้านในชุมชนซึ่งให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนแต่ละแห่งซึ่งชุมชนแต่ละแห่งเนี่ยเขาจะมีอัตลักษณ์เอกลักษณ์มีเสน่ห์ที่มันแตกต่างกันออกไปเห็นไหมคะแต่ละที่เขาก็จะมีการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวตามชุมชนขึ้นมาด้วย
โอ้โฮ ครับ
ข้อ4งดใช้รถส่วนตัวไหมก็เปลี่ยนเป็นใช้รถสาธารณะเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นรถไฟฟ้าหรือบางคนก็นั่งรถประจำทาง
อืม อย่างเช่น
นั่งรถเมล์เรือโดยสารอะไรต่างๆแบบนี้
ไปต่างจังหวัดลองดูไหมนั่งรถไฟดูคุณได้ดูวิวทิวทัศน์ข้างทางด้วย
ได้แบบ slow life ไปด้วยใช่ไหมคะ
อืม
อาจจะต้องวางแผนกันเพิ่มเติมนิดนึงนะคะก็อย่างที่บอกแหละว่าทางเดียวกันไปด้วยกันมันก็จะประหยัดลดการปล่อยมลพิษประหยัดค่าใช้จ่ายเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการเดินทางอย่างที่คุณชนะบอกด้วย
เนาะ เนาะ ครับ
และข้อ5ห่อของขวัญโดยไม่ใช้โบหรือริบบิ้น
เฮ้ย เออ
ก็ลดการใช้วัสดุที่มันสิ้นเปลืองเนาะเปลี่ยนมาเป็นอะไรดีถ้าเป็นเราอ่ะที่เราชอบทำอ่ะกระดาษหนังสือพิมพ์
อา เออ
เราจะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ใช่ไหม
เอามา reuse สิใช่ไหมนี่
หรือเนี่ยอย่างนี้หรือว่าดิฉันอ่ะจะแกะกระดาษห่อของขวัญน่ะเก่าๆพับเก็บไว้
อ๋อเอามาใช้อีก
และเอามาห่อใช้ได้ใหม่คือ
เออดี
เวลาเราได้ของขวัญมาเราก็แกะแล้วก็พับแล้วก็เนี่ยมันจะใช้ reuse ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะก็คือทำให้มันเหมือนเป็นการลดการแบบสร้างขยะจากกระดาษไปด้วยนะแค่นี้เองคือบางทีเราอาจจะมองโอ๊ยมันยุ่งยากหรือเปล่าแต่ลองฟังแล้วทั้งหมดมันเป็นเรื่องง่ายใกล้ตัวที่เราสามารถหยิบจับและทำได้จริงๆทั้งหมดเนี้ยเป็นแนวทางการท่องเที่ยวแบบรักโลกที่มันไม่ได้ยากเกินกว่าความสามารถของเราเลยนะคะเพียงแค่คนละเล็กคนละน้อยคนละหยิบหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกของเราได้แล้วนะคะอยากจะบอกว่าจริงๆต้องอาศัยการสร้างความเข้าใจการตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมในระยะยาวด้วยเนาะแล้วก็อยากจะให้ช่วยกันอันนี้สำคัญนะอนุรักษ์ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทรัพยากรทางธรรมชาติเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยช่วยกันดูแลมันก็จะทำให้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและโลกของเราเนี่ยอยู่กันแบบอุดมสมบูรณ์เห็นไหมวันนี้ดิฉันดูเป็นคนสวยมากพูดเรื่องราวดีๆของเขาก็เป็นนะคุณนะ
ครับ จริง เนาะ ครับ ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
ใช่ค่ะอ้าวศุกร์หน้า